เฮ้ยโคตรเท่อะ
<laughs> หล่อมากครับขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีพี่จินนี่ที่คิดไม่แมนนะครับ
อย่าเก่งนะคะขอร้อง
ตอนนี้แฟนคลับกรี๊ดกราร์ดกันใหญ่แล้ว
ทำไมเขินล่ะ
หล่อไหมหล่อยัง หล่อยัง
หล่อแล้ว
ตาเป็นไง
หล่อแล้วครับ
ชอบกีตาร์เหรอดีดไม่เป็นเลย
ไข่มุกเขินเด้อ
จับจนเจ็บนิ้วอ่ะที่ได้3 ขวด
บอกพี่นนท์ยังอีก
ไปนะ
สีขาววางสี
ใครพ่อ
รอกำลังใจอยู่นะครับ
ใช่
เย้หนึ่งแดงค่ะขอบคุณพี่ NISS 7824นะครับ เราได้20แดงแล้วขอบคุณครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับขอบคุณที่มาเมตตาผมนะครับ ขอบคุณที่เอ็นดูมาให้กำลังใจขอให้ชีวิตพี่เจริญเจริญนะครับ
เตอร์พูดคุยหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่นิดครับขอบคุณพี่นิดนะครับขอให้พี่นิดร่ำรวยเงินทองนะครับ
คนครับ